ที่ที่ส่งมาให้พี่อันทานะครับพี่อันทาหยิบเลยครับ โอ้ยคุณป้า
เอฟ ซี ขอมาเยอะมากครับ ให้ผมมาบิดรถกับพี่เบิร์ต
บิดเรานี่อย่างอีกบิดอะไรก็มากระดู
จัดไป
โอ้ยสามคน
นี่ผมอยากได้ส่งเพลง
ก็ถึงแตกเขายังวันนี้
แม่จำได้เสียงดังกว่าหู
อีหยังของเจ้าไปหยัง
หูดีไหมป้า โอ้จะไง
ไม่หาพ่อไปกิน
ป้าคอยไปกินข้าวจีดึงแน่
ไอ้ไอ้ก็ไปนั่นแดงเลยที่คันที่ดึง ไอ้ไอ้มึงแม่ก็ไม่รู้คนเดียวเลยนะโอ้ยไอ้นี่แม่
ไปไปกูสิไปบอก
ไปเลยผู้ใดที่ไม่อยากกิน เอ่ยเอ่ยมีคันสีดึงบ่ครับ
คาสิดึงบ่มีค่ะ มีแต่คาสิดง ตอนนี้มีโปรวันคริสต์มาสอยู่
ไม่คิดไปที่หนังครับ
เอ้าก็คือวันประสูติของพระเยซูเด้ และตั้งแต่ปีคศ สองพันเจ็ดเอ้ยสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ชาวโรมันซึ่งส่วนใหญ่นับถือเทพเจ้าฉลองวันนี้เสมือนว่าเป็นวันฉลองของพระจักรพรรดิในตัวด้วย เพราะจักรพรรดิก็เปรียบเสมือนดวงอาทิตย์
ที่ให้ความสว่างแก่ชีวิตมนุษย์ แต่ชาวคริสต์ที่อยู่ในจักรพรรดิโรมันรวมถึงชาวโรมันที่เปลี่ยนไปนับถือศาสนาคริสต์อึดอัดใจที่จะฉลองวันเกิดของสุริยเทพจึงหันมาฉลองการวันเกิดของพระเยซูเจ้าแทน
ครับคาสิดงคาสิดงใส่ถ้วยกินนี่นะครับ
ฝ่าวกิน
เสร็จว่า กินแล้วไอ้นี่นะ
ไปที่ไหนกินเป็นของพี่แล้วก็ไปแบบว่าเกิดว่า
แต่ไปแล้วไม่อยากไป
Look at you, 넌 못 감당해 널. You too of her 기분은 cold like brick.
อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงของน้องมสองด้วยนะครับ อ่ะลงลูกมาด้านหน้าลูกมาด้านหน้าครับ มาด้านหน้า